นะครับวันนี้ผมก็พิเศษหน่อยนะครับ วันนี้ก็พาทุกท่านมาดูมะละกอนะครับ ที่ผมแกล้งนะครับ แกล้งไว้ตั้งนานแล้วนะครับ นี่ นะครับดูเลยครับออกลูกนะครับ เต็มเลยนะครับ เนี่ยนะครับออกเต็มเลยนะครับ เมื่อก่อนนั้นไม่ออกลูกมาเนี่ยนะครับ เมื่อปีก่อนนะครับ นั้นไม่ออกลูกมานี่เลยนะครับ ผมเลยใช้วิธีการใช้มีดนะครับ แหลมๆนะครับ กรีดดูที่ลำต้นนะครับ ให้มันเป็นแผลนะครับจาก4แผล5แผลนะครับ เป็นแผลเลยครับ แล้วก็เอา ทิ้งไว้นะครับ นี่ สักปีเดียวได้เองนะครับ ปีเดียวก็ออกลูกเลยครับแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับ ไม่ตายไวนะครับ ไปอีกต้นหนึ่งนะครับ สูงมากเลยครับแล้วก็ออกลูกเต็มคอเลยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ครับก็อีก ต้นหนึ่งนะครับ ที่ผมทำไว้เหมือนกันครับ ที่ต้นเมื่อกี้นะครับ แต่นี่ผมก็ทำไว้ ตั้งนานแล้วครับ ดูนะครับ แล้วก็ใหญ่แล้วก็ สูงนะครับ มันหลายปีแล้วครับต้นนี้นะครับ แล้วก็ออกกิ่งด้วยนะครับนี่ออกกิ่งเยอะแล้วก็ติดลูกเลยครับ นู่นเลยครับ เต็มคอเลยนะครับ ลูกนะครับ เต็มคอจริงๆนะครับ นี่นะครับ วิธีการทำให้มะละกอออกลูกนะครับ โดยการเรา นี่ครับ ใช้มีดกรีดเลยนะครับ ตอนสมัยตอนที่มันนางต้นเล็กๆดูนะครับ ทำไปเลยนะครับกรีดไปเลยนะครับ นี่ นะครับ กรีดไปเลย นะครับรับรองได้เลยว่าได้ผลแน่นอนครับ ผมลองดูแล้วนะครับ นี่นะครับลองดูแล้วครับ เยอะมาก เต็มคอเลยนะครับนะครับ ดกจริง นะครับดกมากนะครับ